ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วครับนะฮะตามป๋ามาครับโอ้โหนึกว่าอยู่ใกล้ๆอยู่ไกลเหมือนกันครับ นี่ครับมาดูคันนี้ครับ <coughs> คันที่แล้วก็โอ้โห ทนใช้ <laughs> หรือใช้ทนมันคนละความหมายกันเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับโอ้โหกระบะสวยมากเลยนะฮะ สวยสวยสวย ท้ายสวยมากเลย เดี๋ยวดับเครื่องก่อนตัวนี้ คันนั้นเขาไม่รู้ว่าเขาจะขายไหมคันก่อนคันเมื่อวานเนี่ยครับคันนี้ขายแน่นอนครับ
ดำนี่ไว้ตี
คันนี้ฮะ
เลี้ยงดำนี่ไว้ตีดอกสุดยอดเลยดำมัน ไม่ยำวัด ดำ ต่อมาตั้งแต่เนี่ยคนนี้ดำ
160,000
ครับ
ต่อจากปีละ
ต่อมาเลยบ่เป็น3 ปี
อูไหนนี่
อูอยู่บ้านคำเปีย
ปะโทเขาก็เฮ็ดดีนะปะ ดู
ยอดฝีมือครับ แถวเนี่ยเขาก็
เสริมเล็กอย่างดีเลยท้าย
โอ้ยยอดฝีมือก็ยังว่าแถวนี้ไม่อูเนี่ยต่อดำครับกูโม
เนี่ย แข็งแรงครับแน่นี่เนาะ
บอกเลี้ยง
ดันไปดิรถบ่แห้งดันกับบ่มีโกง
ครับ
เนี่ย
เบิ่งเอารถ
เสริมเหล็กเหล็กนี่ก็ไม่ใช่ถูกๆนะนี่ เสริมนะครับเห็นไหม
จอดเกียร์หน่อย
เสริมแข็ง
มันจอดเกียร์ลง
ฮะ
จอดเกียร์ลง
ว่า สอดเกียร์ใส่ต้มปลาแล้วดิ
เคียงก็ไปซื้อมาตอนน้ำมันวิเชียนผมเรียกเคียงมันก็ได้
เครื่องน้ำวิเชียนนี่ละ
เคีย งเจเอ็ม
โอ้ช่วงล่างเคม เฟืองท้ายยังเฟืองท้ายเดิม
เรื่องได้เดิม แต่ว่าคันตียังดีอยู่ดิรถ
ฮะ
คันตีดีดิรถคันนี้
คัสซี่ดิ
ครับ คันตีดีดำดี
ไม่ห้องกัน กระบอกดำจากตันครับนี่สี่ป่ะ
ก็บอกดำว่า
หกหกเลยสี่
มัน6 ตันผมตีว่า6 ตัน 7 ตัน
โอ้เดือครับ หัวนี่แข็งแรงครับพาดใส่หัวเลยผมมีบุ๊บ
ครับ
ยกเกียร์
เคียงซื้อมันตะพุ่นละ
ไม่ <laughs> เครื่องนี่มันอะไรนั้นได้ป่ะนี่
ฮะ เคียงเจ๊ไปซื้อน้ำเหล้ามาซื้อเอาเคียงเก่าไปเทิร์นซื้อมา
ฮะ บ่นี่มันสิบ่ได้แก๊สตัดบ่หัวคือลุยข้างในนะ
ฮะ
หัวแก๊สนี่เอ้นี่ไหม
หัวยัง
นั่นแหละหัวไอ้น็อตนัดไฟวินน่ะ อันนี้
แต่ว่าคันสีดีอยู่ รถคันนี้คันสียังดี ลำก็ดี สุดยอดอะลำนี่เขาต่อย
ครับ เป็นดั้มรุ่นใหม่
ต่อมาเขาก็ได้
มีตัวเติมมีกระป๋องเติม
ต่อมาท่านจักปี2-3 ปีนี่ล่ะ
ว่า
รถก็บ่ค่อยแล่นเจ้าของก็ขับรถบ่ได้คือเป็นอัมพาตไหม
ขาบ่ค่อยดี
เป็นอัมพาตนะ
โอ้ยางหน้านี่วะ เบิ่งแล้วนี่บ่แล่นอีเลยได้แล้วนี่
รถบ่ค่อยแล่น
เบิ่งยางแต่ละคัน โอ้ยยางแต่ละคันนะครับ
จอดไว้ซื้อรถ
โล้นบันหัวพระ ในเขาเบิ้งเล่มนะครับเพิ่นเอาลงเล่มไป
ย้อนเอาเหรียญมาเบิ่งด้วย
KM โอ้โห ดูดัน เดิมๆเลยครับ
ตะกี้มันเป็นรถอันธรรมดาดิ
รถแล่นเกลือบ้านดุงบ่นี่
ฮะบ่ รถอันเขาเนี่ยรถบ่ซื้อมาก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยเนาะ
โอ
ของละตัว
้ แต่เหตุสีมาแล้วแต่ยัง
อยู่นำเขามาเนาะ
คงความเดิมโอ้
ซื้อมาจากชุมแพหมดแล้วเนาะ
บ่ เนี่ย กระบะกับหัวนี่คนละเรื่องเลย โอ้มีช่องลมมาระบายอากาศด้วยครับ เดิมครับเดิมทั้งคัน เดิมทั้งคันนะครับวันนี้
ปีนี้บ่แล่นแล้วล่ะปีนี้ว่ามันแล้วรถ ปีไก่แล่นอยู่ ซื้อเชียงมาใส่ก็แล่นอยู่ แต่ของเลยว่าเป็นนั่น
แต่เครื่องยังไม่ได้ลงเล่มใช่ไหม
เครื่องมันทันได้ลงดอกเดี๋ยวมึงส่ง
ครับ ช่องระบายอากาศข้างบน <laughs> โอ้หัวกับ
แต่ว่าหัวมันก็
กระบะครับมันก็ผิดกันครับเนี่ย
แต่ว่ามันดีแต่ตัวถังกับคันสีเนี่ย เอามันนี่แล้วรถบ่ต้องเอา
ฟ้ากับเหวเลย เดี๋ยวค่อยมาดูเช็คทะเบียนหมายเลขครับ AM มันจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย สังเกตตรง แป๊บ เบรกนะครับมันจะอยู่ตรงกัน คัดซีกับดัม เกียร์มันเป็นอย่าง สิเปลี่ยนคลัตช์หรือว่าสิจังได
เกียร์ เกียร์มันเป็นหยังก่อน
เดี๋ยวมันบ่เป็นหยัง
โอ้รถมาได้แล่น
คือว่า มันเพียงค่อยยินยังฝืดเลยพอออกมาเบิ่งว่ามันเป็นน้ำคาดที่เป็นน้ำหยัง
<laughs> โอ้ตัวนี้เริ่มแล้วครับ
แต่ปวดมาแล้วมันก็ยังฝืดที่เก่า
เพิ่นแล่นอย่างว่า รถไม่ได้วิ่งมันเลยเป็น เนี่ยฮะ เป็นเกลือ รถแล่นอย่างนี้ มันคือเข้มขนาดนี้ฮะ ฮะปะ รถแล่นอย่างแล่นเกลือดิ
บอยแล่นไปซื้อเขามาบอยแล่นเกียร์แล้วเขาใส่หยังก่อนตอนเขาไปซื้อรถเดียวกัน อันตอนเขาไปซื้อมาแต่ชุมแพนะเขาก็แล่นนั่น
โอ้ย รถแจ้อ้อย
รถแก้อ้อยนี่ล่ะ
บ้านนี้ มาแจ้ขี้เกียจให้เจ้าอันนั้น
<laughs> เออ แกขี้เกียจดิ
แจ้ขี้เกียจอัน ลงกระสู้นั่น
มันก็เลยสนิมมึง
มาขังไว้นี้บ้านนี้
มันบ่ได้เปิดดำจากเทือ
ว่า
มันก็เลยพูเลยนะริมผุนี่ผุ นี่ตรงนี้เนี่ยมันผุนี่ เปิดออกผุไปเลย
เล็กน้อยดอกเขาไม่ได้เคาะออกกันเลยพ่นสีไม้มันก็นั่นกันล่ะ
ครับ
เล็กเป็นเล็กดำมัน
อันนี้โอนเป็นชื่อยังไม่โอนบ่
โอนไปซื้อมึงมาแม่นเถอะ
แม่น
สายโย สายโยน โอ้ลงเล่มเรียบร้อย ยกดำ
ไว้ลงเงินไปเจียงตัวนี้ล่ะ
แต่เครื่องไม่ตรง ทะเบียนขาด
ขาดมีหน้าปีแล้วมันบ่เรื่องไหน
มีนา6ปีหนึ่ง
ขาดปีนึง
ใกล้จะถึง2แล้ว
อยู่นี่มันแบบว่าไปตอนบ่ค่อยเดี๋ยวเอารถไปไหม มีแต่เอาตะเหลี่ยมไปเท่านี้ไหม
ครับผมฝากต่อโอเคครับ
ผมบอกฟังซื่อๆอยู่นี่เป็นสั้นอยู่แถวผมนี่มีแต่เอาตะเหลี่ยมไปเลย
โอเค คัสซี ลงเล่มเรียบร้อยยกดั้มได้เดี๋ยวมาดูหมายเลขก่อน เดี๋ยวค่อยคุยราคากัน
ซื้อไปเจอ
อันนี้เป็นอย่างก่อนนี่ ยกเกียร์ลงเป็นเพราะอย่างครับ
ว่าเขาว่าเชียงมันเป็นอย่างเกาะเอ้ย เชียง
เชียงมัน
เครื่องมันฝืด
ครับ
น่าจะชาร์จละลายละมั้ง
เพราะว่า ไปตัดมันจะ คิดจุ่มบ้านมันจะตัดอยู่แค่สอง เปิด
โอ้ชาร์จละลายครับรถบริใช้งานจะเถื่อ
ผมเลยว่ามันเป็นทั้งแทนขาดหรือเป็นทั้งเกียร์ปลดลงเอาแล้วก็เป็นคือเก่านะ
ครับผมชาร์จละลายครับลักษณะนี้มันเป็นรถจอด โดนวนเบื้องยางนั่นนะ
บ่จอดว่าบ่ปีหรอกแต่ว่าเครื่องนี่ล่ะ ไปมันไปซื้อมา
บ่เครื่องพวกนี้มันจอดโดนบ่ได้เลยครับมันน้ำมันเก่า มันเป็นรถเก่ามันต้องได้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
เชียงก็ซื้อมาน้ำมีเชียงเอาเชียงเก่ามันเทิร์นกันซื้อเงินมันเท่าไหร่ก็หมื่นเท่าไหร่ก็
มันแต่
เครื่อง KM ไม่แพงเครื่องนี้
รวมแล้วมันตกของสองมันดี
มีผ้าป่ะครับขอผ้าเศษนะ
คือน้ำมันกับน้ำเหล้าล่ะ
ขอผ้าเศษหน่อย
เขาซื้อมาท่านพ่อ2 ปีไป
เรื่องมันเรื่องที่กายนี่
แรงที่ไก่เนาะมันแรงเนาะ
นานนี่ละเพราะว่าเอาเงิน เอาเงินโบนัสเล็กหน่อยไปซื้อมาปีนี้ก็มา
<laughs> รถไถบ่ขายบ่
มีเพียงเดียว
บ่เอาไว้สูบน้ำบ่
ครับ
ยังก่อยเชียงคุณน้ำ
กูบ่ตา
อ๋อ
ซื้อบ่ได้ค่อย
นี่จะไปซื้อมาที่ <laughs> เดี๋ยวพี่ก็ไปซื้อมาแตะคุณละอียังไปเลย
เออ เป็นแหล่งนะ ชึบ310หมายเลขยังไง 310 31065โอเคหมายเลขตรง หมายเลขเครื่องไม่ตรงครับคันนี้ ของอะไรธรรมดาเพราะพวกนี้ไม่มี เดิมทั้งคัน ช่วงล่าง สีไม่มีหักนะ มีหักมี
บ่
มา
ปอดด้วย
เครื่องลง
เจ้าของตัวดำตายเลยนี่
ตายแล้วบ่
ตายแล้ว ดำสวยๆ
แต่ตะกี้ก็ไม่เป็นลูกน้องผมนี่ล่ะ
บ่
วันนี้เลย
แต่ว่างเย็นก่อนมั้งไปถึงไหม
ตาย ท่านเดี๋ยวก็เดือดไป
AM
เดี๋ยวก็ได้
เครื่องน็อกแล้วครับปะ ดูแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นสุดยอดได้เลยครับ
มา
เราไม่ต้องว่า
คุยราคาครับ
แถวนี้เอาเรื่อง
คันนี้
ได้รถเราไปเรียน
หัวเนี่ย
ครับ อยู่เจ้าแล่นไก่ไปโยกละพ่ออยู่อูยังไงอยู่ทั้งวังบ้านที่รถจอดหลายๆ
ไอ้ที่ก้อนนี้ถอยออกมานี่
อยู่รอป้อมตำรวจละวาลาพ่อนป้อมตำรวจละป้อมตำรวจบ้านคำเปีย
อ๋อครับผม